ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวแหสานมือ ของทั้งของเรานะคะ ที่มีลูกค้าสั่งสานเข้ามานะคะ ผืนนี้เป็นแหสานมือนะคะสิบหกเสา ตาเจ็ดเซนได้เบอร์สี่ยาวสิบศอกเป็นแหด่องนะคะ อันนี้ย้อมเปลือกประดู่นะคะ ติดลูกเบอร์สิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นผืนแรกนะคะ เดี๋ยวรอดู มันมีอีกสองผืนนะคะ รอชมค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นผืนที่สองนะคะ ผืนที่สองก็จะเป็นแหงมค่ะ เป็นจอมดอกบัวเป็นแหสิบหกเสานะ ตาขนาด เจ็ดเซนค่ะ ยาวเจ็ดศอกครึ่งนะคะ ติดลูกเบอร์สิบสามนะคะ เป็นแหงมย้อมสีเขียวค่ะ อันนี้เป็นผืนที่สามค่ะ ผืนที่สามนี่เป็นจอมดอกบัวนะคะ เป็นแหสิบหกเสา ขนาดตาหกเซนหกเซนยาวแปดศอกได้หกนะคะ ติดลูกเบอร์สิบสามนะคะ ทั้งสามผืนนี้นะคะ เป็นลูกค้าเป็นของลูกค้านะคะ เราจะก็จะจัดส่งวันนี้นะคะ ลูกค้าที่เขาทักแชทมาหรือโทรมาสั่งสานนะคะ สั่งสานในการสั่งสานของเรานะคะจะต้องมีมัดจำนะคะ อย่าง น้อยหนึ่งร้อยหรือสองร้อยบาท แต่ถ้าลูกค้าสะดวกจะจ่ายหมดก็จ่ายได้เลยนะคะ สามารถโอนได้เลยนะคะ ในการ สั่งสานนะคะ แล้วที่เราใช้เราจะใช้ด้ายหลอดนะคะ แล้วเราก็ใช้ด้ายสีขาวค่ะ แล้วก็จะมาย้อมนะคะ มีทั้งย้อมสี มีทั้งอันนี้ย้อมเปลือกประดู่ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจจะสั่งสานก็โทรมานะคะศูนย์เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง สาม เก้า ศูนย์ สี่ สอง แปด ค่ะ